เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆเดิมๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้สภาพดีสมบูรณ์ Honda Civic Dimension ครับโฉมตาเหี่ยว คันนี้เครื่อง K20 นะครับตัวท็อปเลย K20 2.0 นะครับหายากนะครับ Civic Dimension เครื่อง K20 เนี่ยนะครับ ของเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆบอดี้ดีไม่มีชนหนัก รถสมบูรณ์พร้อมใช้ได้อีกยาว มาปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบระบบไฟติดครบนะครับมีเครื่องเล่นเสียงด้วย เบาะหนังยังสภาพดี รถสวยพร้อมใช้นะครับกับราคาเบาๆ 65,000 บาทเท่านั้นเองราคาหลักหมื่นไปขับเที่ยวครับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ คันนี้อยู่มีนบุรีครับมีนบุรี ตัวรถสวยๆครับบอดี้เดิมๆบางๆน็อตไม่ขยับไม่มีชนหนัก เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ